สวัสดีครับ เพื่อนๆและน้องๆ ผม Chatmongkon Rattanapanudda ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมเป็นวิศวกรอยู่บริษัท Mercedes-Benz ที่ Detroit Michigan นะครับ ผมหน้าที่ของผมคือการทำรถยนต์ไฮบริด แล้วผมว่าณตอนนี้วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกห้า ผมทำงาน from home home นี่คือเมืองไทย ผมอยู่สุพรรณบุรี ผมก็เลยกลับมาทำงานที่บ้าน แล้ววันศุกร์ที่จะถึงนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ผมจะเดินทางกลับไปอเมริกาเพื่อทำงานที่อเมริกา ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะให้เพื่อนๆ น้องๆ ที่อยากทำงานต่างประเทศ ที่อยากทดสอบประสบการณ์และความรู้ของตัวเอง และอยากจะเรียนรู้ว่าต่างประเทศเขามีดียังไง เพื่อกลับนำมาใช้ในประเทศไทย ผมขอเป็นส่วนกลางส่วนเล็กๆ ที่แชร์ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมา เพราะผมทำงานที่มิชิแกนมาประมาณปีนี้เข้าปีที่ สิบเอ็ด ก็ติดตามและกด subscribe สำหรับ อี พี ต่อไป วันศุกร์นี้ผมจะเดินทางกลับอเมริกา วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า จะเดินทางกลับอเมริกา ผมจะถ่ายวิดีโอถ้าเกิดถ่ายได้ ว่าการเดินทางกลับอเมริกาในช่วงโอมิครอนระบาดนี้จะเป็นยังไง จะยากเย็นขนาดไหน ตม.จะเป็นยังไง สายการบินจะเรียกอะไรบ้าง เอกสาร หรือว่าต้องเตรียมตัวยังไง ก็อยากจะเป็นส่วนกลางที่แสดงให้ถึงว่าคนไทยก็สามารถทำงานต่างประเทศได้ แล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์ที่ผมทำงานมาต่างประเทศมา สิบ กว่าปี ให้เพื่อนๆ น้องๆ ที่สนใจ ก็ติดตามนะครับ เรียกผมว่า WunChat ก็ได้นะครับ เพราะผมเกิดวัน Chatmongkon ก็ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วเจอกันวันศุกร์นี้ ผมจะพาไปดูว่าการเตรียมตัวเข้าอเมริกาเป็นยังไง ก็ไว้เจอกันครับ